สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะยังอยู่กันที่เรื่องของเทียร่านะครับ หลังจากที่เราได้พาทุกคนไปทำความรู้จักกับวลาดิเมียร์เทียร่ากันมาในคลิปที่แล้ว คลิปนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับเทียร่าองค์โปรดอีกหนึ่งองค์ของควีนเอลิซาเบธที่ 2 กันครับ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาควีนคามิล่าควีนองค์ใหม่ ได้ปรากฏพระองค์พร้อมกับเทียร่าองค์นี้เป็นครั้งแรกในงานเลี้ยงฉลองที่จัดขึ้นในกรุงลอนดอน โดยเทียร่าองค์นี้มีชื่อว่า Girls of Great Britain and Ireland Tiara ซึ่งมันก็ได้ชื่อมาจากกลุ่มคนที่ช่วยกันรวบรวมเงินซื้อมัน คือกลุ่มหญิงสาวชาวบริเตนใหญ่และไอร์แลนด์ เพื่อเป็นของขวัญในการเสกสมรสให้แก่เจ้าชายจอร์จดยุคแห่งยอร์กและเจ้าหญิงแมรี่แห่งเทค ซึ่งต่อมาได้ขึ้นครองราชย์เป็นพระเจ้าจอร์จที่ 5 และควีนแมรี่แห่งสหราชอาณาจักร สมเด็จปู่และสมเด็จย่าของควีนเอลิซาเบธที่ 2 นั่นเองครับ เทียร่าองค์นี้ถูกทำขึ้นในปี 1893 โดยกราดช่างทำเครื่องประดับประจำราชวงศ์อังกฤษครับ ตัวเฟรมเป็นเงินและทองประดับเพชร ยอดมงกุฎประดับด้วยไข่มุกธรรมชาติ 14 เม็ด และทั้งหมดสามารถถอดออกมาจากเฟรมเพื่อใส่เป็นสร้อยคอได้อีกด้วยครับ ต่อมาควีนแมรี่ได้มอบหมายให้กราดเปลี่ยนยอดมงกุฎจากมุกเป็นเพชรเพื่อที่จะนำมุกไปใช้ทำเทียร่าองค์ใหม่อีกองค์หนึ่งครับ นอกจากนี้เทียร่าองค์นี้ยังมีความพิเศษอีกอย่าง คือตัวเทียร่าและตัวฐานสามารถแยกออกมาได้เป็นเครื่องประดับ 2 ชิ้น โดยตัวฐานสามารถนำมาใส่เป็นแบนโดหรือที่คาดศีรษะได้ครับ ควีนแมรี่ได้มอบเทียร่าองค์นี้เป็นของขวัญในการเสกสมรสระหว่างเจ้าหญิงเอลิซาเบธและเจ้าชายฟิลิปในปี 1947 ครับ และมันได้กลายมาเป็นเทียร่าองค์โปรดของควีนเอลิซาเบธที่ 2 ในเวลาต่อมา ทรงเรียกมันว่า Granny's Tiara หรือเทียร่าของย่านั่นเองครับ ทรงสวมใส่มันในการถ่ายภาพพระบรมฉายาลักษณ์อย่างเป็นทางการในช่วงต้นของการครองราชย์ซึ่งจะปรากฏอยู่บนสแตมป์เหรียญและธนบัตรทั่วโลกครับ ทรงพามันไปกับพระองค์ทั่วโลกในการเสด็จเยือนต่างประเทศอย่างเป็นทางการหลายครั้ง และทรงเลือกสวมใส่มันในโอกาสสำคัญสำคัญต่างๆมากมายตลอดพระชนชีพ ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ